พี่เนี่ยจะพาทุกๆคนเนี่ยมาทำคลิปเซอร์ไพรส์รถให้พ่อนะครับ ก็พ่อเจ็บขาหนูก็เลยซื้อมาให้
อะไรเนี่ย
8 ล้าน โอเคครับผมก็สวัสดีชาวฟีฟ่าชาวฟีฟ่าชาวคอนด้าชาวพีบีชาวพอยแบงค์ ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ คือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยจะพาทุกๆคนเนี่ยมาทำคลิปเซอร์ไพรส์รถให้พ่อนะครับ คือทุกคนเดี๋ยวพี่จะอธิบายก่อนนัดมานี่นัดมานี่นัดมานี่นัดมาด้วยนัดมาด้วยดูเดี๋ยวอย่างแรกให้ดูการแต่งตัวฮะแต่งตัวสวยด้วยนะฮะเนี่ย
ยาวขนาดยาวอยู่
<laughs> คือวันนี้นะครับในนัดรู้อยู่แล้วนะครับ คือวันเนี้ยพี่อ่ะกับนัทเนี่ยจะไปซื้อรถคือซื้อไว้แล้วนะครับ จองไว้แล้วแล้วไฟแนนซ์เนี่ยเพิ่งผ่านนะครับ คือผมเนี่ยจะออกรถเอาผาดนะครับมาให้คุณพ่อนะครับ
ใช่แล้ว รถตู้คันยาว
ใช่รถตู้คันยาวๆเหมือนอันนี้เลย <laughs>
ใหญ่ด้วยอันเนี้ย
อันนี้สั้นเลย
เอ้ย ไปก็คือเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทุกคนฟังก่อนนะครับ คือคุณพ่อผมเนี่ยใช้รถถ้าใครรู้ถ้าใครติดตามผมมานานนะครับ คือพ่อผมเนี่ยใช้ Fortuner นะครับ Fortuner เนี่ยเวลาขึ้นอ่ะมันจะขึ้นลำบากถูกป่ะเปียก
ใช่
มันจะขึ้นอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
มันต้องยกขา
มันสูงอ่ะมันสูงเว้ยแล้วต้องจับปุ๊บแล้วต้องขึ้นอย่างงี้เข้าใจปะ
ใช่ใช่ เข้าใจ
แล้วคุณพ่อผมเนี่ย ล้มนะครับ อันเนี้ย ผมเคยโพสต์ไปในเฟซละผมอะจ่ายค่าผ่าตัดให้พ่อเนี่ยคือประมาณเกือบ500,000 บาทนะครับ พ่อผมผ่าตัดตรงเนี้ยผ่าตัดสะโพกนะครับ แล้วคือแบบเข้าใจไหมว่าของเทียมของปลอมอ่ะคือผ่าตัดของเทียมเข้ามา แล้วมันมีอายุการใช้งานผมเพิ่งผ่าตัดไปปีที่แล้วนะครับ
ใช่
แล้วตอนแรกตอนออกมา พ่อก็บอกว่ามันเดินค่อนข้างดีแหละ แต่ว่าพอยิ่งใช้ไปยิ่งใช้ไปมันไม่ใช่ของจริงไง
มาเสื่อมสภาพ
ใช่มันเสื่อมสภาพ แล้วก็เวลาขึ้นพ่อเขาบอกว่าตรงนี้ขึ้นอย่างเงี้ยมันลำบากนะครับ มันไม่ได้เชิงลำบากหรอกผมเห็นพ่อแบบมันเจ็บขึ้นแล้วร้องโอ้โอ้โอ้
อายุได้ไง
ผม เลยผมก็เลยไปออกรถเอาผาดให้ทางคุณพ่อเลยนะครับ ก็แต่ว่าผมดาวเอานะครับ ผมไม่ได้ซื้อสดนะ เพราะว่าตังค์ผมพูดตรงนะ ถ้าผมออกไปผมเหลือไม่ถึงแสนนะ ถ้าผมออกเอาผาดไปนะครับ ก็คือผมดาว2 ล้าน จะเหลือตังค์ไม่กี่บาทเองนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพื่อความสุขทางใจของผมนะครับ แล้วก็ได้ให้พ่อเนี่ยสบายใจขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปเอารถกันเลยนะครับ ก็รถค่อนข้างสวยเดี๋ยวทุกคนก็เห็นเองนะครับ โอเคไป ดูครับตอนนี้ผมกำลังจะไปออกรถให้คุณพ่อนะครับ ซึ่งรถใหญ่ของผมเนี่ยกุญแจรถมันหายนะครับ มันไปกันไม่พอนะครับ ถ้าขับ i8 ไปก็คนน่าจะนั่งบนหลังคานะครับ ดูดิโคตรช้านั่นเร็วๆพี่สกอยตัวแม่เอ้ยเร็ว
เฮ้ย
โคตรไกลอ่ะที่ผมไปออกรถอ่ะไอเปียกเหยียบขี้ <laughs> เร็วดิเปียกมึงอ่ะรีบขึ้นรถเร็วๆมึงจะไปคันไหน
เดี๋ยวไปตัวแรง
ไหน
นี่คันเนี้ย
สามคนเหรอ
เออสามคน
ทุกคนครับตอนนี้นะครับ พี่ก็ถึง สถานที่พี่เนี่ยจะออกรถแล้วนะครับ จริงๆ คือนี่อันนี้ก็คือสีขาวนะครับ แต่ของผมเนี่ยอยู่นู่นนะครับเห็นไหมครับ นี่สีดำโคตรเท่แต่จริงๆอ่ะตัวผมอะอยากได้สีขาวมากกว่านะครับ แต่ว่าผมเนี่ยออกเป็นชื่อผมนะครับ แล้วผมไปดูดวงมาเขาห้ามออกสีขาวนะครับ ผมก็เลยยังไงดีจะพูดว่ายังไงดี ผมเป็นคนเชื่อเรื่องดวงมากๆเลยนะครับแต่ว่าเฮ้ย ดูสีขาวเดี๋ยวให้ดูสีขาวก่อนเอ๊ะเฮ้ยเปิดตัวให้กูดิ
ได้เปิดแล้วครับเชิญครับ
เช็ดก่อนดิ
อ๋อ
รู้ไหมเนี่ยแพงกว่ามัดแตงอะมัดแตงมีอย่างงี้เปล่า
ไม่มีแต่พี่อยุธยา
อย่าพึ่ง
อ๋อ
ใครเป็นคนขึ้นก่อน
อ๋อขึ้นแล้วครับเชิญแล้วครับ
เช็ดดีๆดิ
เช็ดแล้วครับ เช็ดแล้วขึ้นเลย
ดูทุกคนเดี๋ยวผมจะรีวิวอันนี้ให้ดูก่อนนะครับคือข้างในเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่มากเลยนะครับก็คือทางพ่อผมเนี่ยเวลา Fortuner เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ไว้ทุกคนมันจะอยู่ประมาณนี้ใช่ป่ะ
อืม
มันอยู่ประมาณนี้ไว้ Fortuner
ใช่ใช่
แล้วเวลาเขายกอย่างเงี้ยมันจะแบบอย่างนี้ไง
ต้องเช็ดตรงเนี้ย
ใช่ใช่แต่ว่าอันนี้มันสามารถขึ้นได้เลยนะครับก็ขึ้นได้เลยนี่เห็นไหมนี่
ตรงเนี้ย โอ้ย
เฮ้ย
เจอกัน
ขับรถ
โอเคฮะ ต้องปิดประตูก่อนนะ
ปิด
ไปจะได้
นี่ ไอ้เปียกจะ
เปิดไงอ๋อเปิดได้เลยเหรอเปิดได้เลยเหรอ
เปิดเป็นไหมเนี่ย ใช่เปิดได้เลย
อ๋อ
ก็คือจริงๆอะผมอยากได้สีนี้มากกว่านะครับแต่ว่าสุดท้ายจบที่สีดำนะครับทุกคนแต่ว่าสีดำอะมันดูดุกว่าจริงๆนะคือที่ผมออกเนี่ยก็คือนี่เลยนะครับบริษัท ไฮบริดออโต้อิมพอร์ตพัทยานะครับอันนี้เขาจ่ายนะครับเนี่ยคันนี้ผมไม่ได้ซื้อเองนะครับจ่ายใช่ไหมเปียก
ใช่
อันนี้คือของแถมผมได้เยอะค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับได้ทั้งจอได้ทั้ง จริงๆอยากได้พี่แถมด้วยนะ
พี่นัท
ดูหยกดิ หยกทำไรอ่ะ
ถ่ายกล้องไง
ดูมันถ่ายดิมันถ่ายใครอ่ะมึงถ่ายเมียกูเหรอมึงถ่ายเป็นไม่แน่หยก
จะไปเก็บเค้กไปดูถ่าย
ช่วงครับผมจะบอกให้ฟังก่อนมือกล้องอ่ะจำเป็นหมดทุกคนเลยนะครับคือ ไอ้ฮะไอ้จ๊อบไอ้นิวหลายคือมือกล้องของผมไม่มาสักคนครับนัดแล้วไม่มาครับเมากันหมดนะครับก็เลยต้องใช้มือกล้องโง่ๆอย่างไอ้หยกเนี่ยนะครับ <laughs> ดีดูแต่ผมชอบที่ผมเลือกที่เป็นเอาผ่านนะผมชอบก็คือตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยข้างหน้ามันดูดุมากเลยนะครับนี่เห็นไหม
นี่ด้วยอันนี้คืออะไรรู้ไหม
อะไรอะ
เป็นตาจอสลัดไอ้เนี่ยโล่สี่เหลี่ยม เวลาชนใครไม่เป็นไรด้วยรถข้างหน้า
เอางี้ไม่เป็นไรหรอกมึงลองกูดูกูเจิมที่มึง
เอาเด็
แน่ใจ
ต่อยความเลย
<laughs> มันเหมือนโจรสลัดตรงไหนวะนัดไอ้เปียกบอกว่าตรงนี้เหมือนตาโจรสลัด
เขาเรียกว่าโล่อะโล่
โล่อะไรเปียก
เออช่างแม่ง เอาอะไรมาเหมือน
อันนี้พี่เขากำลังติดจอให้อยู่นะครับ
ระบบโคตรเยอะอะดูดิ
ดูข้างใน คือคนขับก็นั่งค่อนข้างกว้างนะครับดูดิอันนี้คือนั่งได้ทั้งหมด2 4แล้วก็ข้างหลังอีก2คนแต่จริงๆนั่งได้7คนข้างหลัง3คนอัดกันนะ
ครับผมเดี๋ยวผมขับไอ8ไปนะครับทุกคน ผมไม่นั่ง
มีปัญญาจ่ายเหรอ
แล้วแตะทุกคนเนี้ย
เดี๋ยวมาดูข้างหลังทุกคน คือจริงๆที่ผมเลือกจะออกอันนี้ก็คือ ครอบครัวผมก็เยอะนะครับทั้งดิวทั้งนัดอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไว้ใช้ด้วยนะครับส่วนหนึ่งนะครับ
เย็ด โห
แต่จริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก เพราะไม่ค่อยมีคนขับรถให้นะครับขึ้นไป
มาชนพี่คิง
ชนไหน
เนี่ย
ไม่ชนหรอกชนเดี๋ยวกูไอ้เจ๊ไก่มีเงินเดือนอยู่นี่ นี่ดูข้างหลังทุกคนข้างหลังก็จริงๆมันนั่งได้ไหม3 คนมึงว่า
นั่งไม่ได้
นั่งได้
นั่งได้
ไม่ได้
กูยังนั่งได้เลย
ไม่ได้
อะไร
ไม่ได้จริงๆ
มึงตอบไปก่อนเนาะมันรู้ไงว่ามันจะได้นั่งหลังสุดไงไอ้เปียกมันรู้นะครับว่ามันจะได้นั่งหลังสุดนะครับ
นั่งไม่ได้ครับนั่งสามคนมานั่งยังไงครับสองสองเอ้ยสองหนึ่งสองสามอย่างนี้เหรอ
ไปปิด
มันแคบครับ อ้าวแล้วมันไม่ใช่อย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ ไม่รู้มัดแต่งมีอย่างนี้เปล่า
ไม่มีอ่ะ
มัดแต่ง3.3 ล้านคันนี้3.5 ล้านครับ
คันนี้ซื้อสดอะ3.5 ล้านมาแต่งนี้เปล่า3.5 ล้านคันนี้
สดพองกูบอกไปแล้วว่ากูดาว
อ้าว ซื้อสดนะครับ
ไม่เป็นไรแต่ว่าเราดาว2 ล้าน
ใช่
ดาวเยอะกว่ามัดแต่งอ่ะ
เราอยากมีเครดิตไงเผื่อคันต่อไปเราจะออกอันนี้ไงอยากออกซีวิกให้ผม
เก่งเนาะมึงจะออกอะไรซีวิก
ผมจะออกซีวิกครับ
ฮะ
เอ้ยโตโยต้ามีซีวิกด้วย
มึงขับเป็นแล้วเหรอซีวิกมึงอ่ะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรา รอรับรถนะครับแล้วก็ผมเอาเจ้าคันนี้ไปให้พ่อนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกัน ทุกคนครับตอนนี้นะครับผมเนี่ยกำลังจะกลับบ้านนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือเอกสารที่เคลียร์ทั้งหมดนะครับว่าผมดาวไปกี่บาทนะครับตั้งเหลือกี่บาทเนี่ย
ตั้งเหลือ60,000
ฮะ ตั้งเหลือ60,000
หมดแล้ว โอ้ย
นี่นะครับก็คือเอกสารของผมนะครับ ดูดิ ดูดิกี่บาทก็คือผมดาวไปทั้งหมด1,950,000อันนี้คือมาจ่ายวันนี้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยได้จองมัดจำไปอีก50,000ก็คือเบ็ดเสร็จอะคือ2 ล้านบาทที่ผมวางดาวไปนะครับก็ กระเป๋าก็คือหายเลยนะครับเหลือตังค์ใช้อยู่60,000นะครับก็
หายไปแล้ว
ทำใหม่ไม่เป็นไรเนาะเพื่อความสบายใจของผมนะครับอันนี้โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเอารถไปให้พ่อเลยนะครับรถออกไปแล้วนะครับก็ไม่มีแล้วนะครับไป ทุกคนครับตอนนี้นะครับพี่เนี่ยก็ถึงบ้านของคุณพ่อแล้วนะครับก็ผมเพิ่งเอารถมาจอดนะครับเขาน่าจะเห็นแล้วแหละพ่อผมน่าจะเห็นแล้วแหละว่าแต่เขายังไม่รู้ว่าเป็นรถของใครนะครับผมก็จะเดินไปตามพ่อนะครับแล้วก็ให้พ่อมาดูนะครับว่าเนี่ย ผมออกรถมาให้พ่อนะครับไปพ่อ อันนี้หน่อย ทำอะไร
อยู่บ้านอยู่ร้าน
หนูซื้อรถมาให้พ่อน่ะ
หลอกหรือเปล่าซื้อมาให้พ่อจริงหรือเปล่า
นั่นยังไงพ่อไปดูดิพ่อมานี่ดิ
ไปดูเลย โอ้ยซื้อมาได้ยังไงเปลืองเงินเปลืองทอง
อะไรหนูซื้อมาจริงๆนะหนูไม่ได้หลอกพ่อเลยนะ
เปลืองเงินเปลืองทอง
ก็พ่อเจ็บขาหนูก็เลยซื้อมาให้
โอ้ ซื้อมาให้นั่งว่างั้นเถอะ
ใช่
ดีแล้วดีดี
นี่เห็นไหม
เจริญเจริญนะลูกเอ้ย
<laughs> นี่ไงพ่อสวยไหม
สวยมากโอ้ยคันยังหรูเลยเท่าไหร่เนี่ย
8 ล้าน
โอ้ย
นี่
มันมากเกิน
หนูพูดเล่น นี่พ่อเดี๋ยวพ่อก็ไม่เชื่อหนูอีกหนูพูดซื้อมาให้พ่อจริงๆนี่ทุกคนพ่อเดินเป็นไงมั่งเหรอ
ดูหน่อยได้ไหม เชื่อ นะ เดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เหรอ
โอ้ยรถยังหรูเลยลูกเอ้ย
สตาร์ทรถให้พ่อ
โอ้ย
นี่พ่อเวลาพ่อไปไหนพ่อก็ให้คนขับไปไง
ใช่ใช่ดีดีสวย
ให้แม่ เทียนขับไป
สวยดีเกินนั่งได้ไหมขึ้นนั่งได้ไหม
นั่งดิพ่อ
โอ้ ยยังหรูเลย
คือผมอะออก BM มาผมก็ให้พ่อขับพ่อเขาบอกพ่อเขาไม่ขับรถ
ไม่ชอบไม่ชอบ
ไม่ชอบขับ
แต่นี่ดีมาก
คือพ่อขึ้น Fortuner พ่อขึ้นยังไง
เนี่ยขึ้นแบบเนี้ยแบบเดียวกันเนี่ยปึ๊บ
ไม่ Fortuner สูงกว่า
แล้วก็ต้องจับก่อนใช่
สูงฝ่านี่ต่ำ
แล้วเวลาพ่อขึ้นพ่อจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็จับ
เนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวหนูตารถก่อน
แต่ดีเหลือเกินถ้าซื้อมาให้นั่งธรรมดาก็ ไปเปลี่ยนก็ได้
ไปเกวียนอะไรเหรอพ่อพ่อจะไปใครจะไปทำเกวียนให้ล่ะ
ไปเกี่ยวสมัยก่อนนะ
เออ พ่อจะใครจะมานั่งทำม้าขับเกวียนให้พ่อล่ะ
ซื้อรถแจกพ่อแจกแม่คนละคันละคันน่าดีจัง
แล้วหนูซื้อให้จริงๆเนี่ยเดี๋ยวพ่อบอกว่าไอ้ชิงเดี๋ยวมึงซื้อมามึงก็ขับคนเดียวอีก
ไม่ แบ่งกันขับ
<laughs> คือผมอะ
แต่ก็ต้องขับให้พ่อนั่งอยู่แหละ
ใช่ คือจริงๆอะผมอะเอา BM คันนั้นอะให้พ่อใช้แต่พ่อบอก
ไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบ
พ่อไม่เอาพ่อไม่อยากขับ BM เขากลัวไงพ่อเขากลัวขับออกไปไหนแล้วไปชนแล้วคันเนี้ยโอเคไหมมันมีจอด้วยนะพ่อนี่เห็นไหม
ดี สวยหรูสวยหรู
มีจอด้วย เผื่อพ่อไปรับเด็ก
ไม่มีเด็ก
พูดอย่างไรอะ
ไม่มีเด็กนะ
นี่พ่อมานั่งได้หมด ดูข้างหลังดิ
สวยเลยสวยหรูเลยเปียกก็ยกนั่งหลังได้
ใช่ พวกมันไม่ได้มีสิทธิ์ขึ้นหรอกไม่ให้ขึ้นไอ้เปียกสกปรกพ่อ
ไม่
บ้านสกปรกพ่อก็เข้าไปดูบ้านมันสกปรกมากเลยเปียกมันสกปรก
ผมก็บอกว่ามันอาบน้ำอาบท่าก็ยังอย่าไปว่ามันดีเปียกก็ดี
เปียกสกปรก
เปียกก็หยกดีทั้งคู่
นี่แล้วก็พ่อเนี่ยพ่อลองปรับเล่นดู มันจะมีปรับตรงนี้พ่อนี่
เอ๊
ไหนวะไหนวะ
นี่ไงนี่ไง
พ่อลองปรับเล่นดู
ขึ้นแล้วขาขึ้นแล้วขาขึ้น
เห็นไหมสบายไหม แค่นั้นแหละแล้วก็มีคนขับรถให้ พ่อจะได้ไปไหน แบบไม่ต้องนั่งขับเองแล้ว
จะให้เปียกขับไม่ให้เปียก
โอ้พ่อขับไปไก่เปียกพ่อก็นั่นน่ะเข้าโรงพยาบาลอีกรอบ
แล้วก็หยกให้เองหยกก็ได้หยก
แล้วพ่อไปไก่เปียกพ่อเข้าโรงพยาบาลอ่ะ
เปียกก็หยกเปียกขับคนหยกขับคนแล้วเดี๋ยวพ่อก็ไปโรงพยาบาล
รอดอ่ะ
รอด เดี๋ยว
ไม่แล้วหนูบอกคนดูบอกว่าพ่อเดินแบบอย่างเงี้ย
ขาไม่ดีขาไม่ดีล้ม
ใช่ ฝั่งไหนนะ
ข้างขวา
มันเปลี่ยนสะโพกใช่ไหม
ลูกไปเปลี่ยนสะโพกให้พ่อมา เป็นปีแล้ว
ไม่รู้ว่าพ่อผมน่ะต้องเปลี่ยนอีกหรือเปล่ามันต้องเปลี่ยนอีก7 ปี7 ปีเปลี่ยนที
พอไม่เปลี่ยนแล้วอีก3 ปีก็ตายแล้วไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว
โอ้ยจะ3 ปีตายอะไรหรอคือพ่อผมมาต้องเปลี่ยนสะโพกทุก7 ปีนะครับก็ลื่นล้มคนแก่เนาะ
คนแก่ใช่ถูกต้อง
นี่พอมานั่งหน้าเจิมไงเจิม
อ่ะเจิมหน่อย
ลงดีดีเด้อ
เจิมหน่อยเจิมหน่อย
นี่พ่อขับได้อยู่ไหม
ขับได้ขับเป็นทุกอย่างขับเป็น
ครับ อันนี้ก็เกียร์พ่อก็น่าจะเข้าใจอยู่แหละ พวกเกียร์พวกอะไรอย่างเงี้ย
เป็นหมด
บีบแต่ เอ้ โอเค เดี๋ยวหนูมาสอนระบบพ่อเบื้องต้นอีกนิดนึง โอเคปะ
ไปเจิมมายังเนี่ยเดี๋ยวไปเจิมเลยนะลูกนะ
ไปเจิมที่ไหนอะ
เจิมวัดโพ
โอเค เดี๋ยวหนูพาพ่อไปแป๊บนึง
โอเค
พ่อเข้าไปทำอะไรก่อนก็ได้
โอเค
แต่อันนี้ก็พ่อไว้ใช้เด้อ
จ้าจ้าเราโชคดีนะลูกเอ้ยขอบใจมาก
ครับคือทางคุณพ่อผมอะ นัดเชื่อไหมว่าพ่อยังไม่เชื่อ
อืม
ใช่พ่อเขาแบบ
เขาจะ เพราะว่าเราทำคลิปบ่อยไงเขาก็กลัวว่า
ใช่เราทำคลิปบ่อย
เรา เอามาแกล้งเขา
เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยดูคลิปผมเลยนะเขาไม่ค่อยดูนะครับแล้วก็เขาไม่ค่อยคนแก่เนาะคือไม่ค่อยแบบรู้เรื่อง YouTube อะไรเท่าไหร่ใช่ไม่รู้ดีเขายังเก่งกล้องอยู่ด้วยเห็นไหม <laughs> แต่ว่าพ่อผมเป็นคนน่ารักนะครับผมก็ทำเรื่องเสียหายเขามาตั้งแต่เด็กนะครับไม่ว่าจะเล่นการพนันเสียตอนเด็กหลายๆอย่างนะครับผมเกเรมากนะครับผมก็เลยอยากจะทดแทนบุญคุณพ่อแม่ด้วยการดูแลเขานะครับแล้วก็ซื้อสิ่งของเล็กๆน้อยๆนะครับถึงมันก็ใหญ่สำหรับผมเลยของเนี่ยนะครับของชิ้นใหญ่แต่ชิ้นใหญ่ที่สุดหนุนในคันนู้นหนุนเดี๋ยวผมจะขายแล้วนะไอเวนนั่นน่ะ <laughs> เดี๋ยวผมจะขายแล้วเดี๋ยวเพราะว่าช่วงนี้ช็อตครับโอ้ยที่ร้าน อันนี้ผมช็อตจริงๆนะครับอันนี้คือแบบ
ไม่เป็นตังค์แล้วจ้า
ไม่มีตังค์แล้ว
หมดตังค์แล้ว
คือจริงๆถ้าออกคันนี้มาพ่อผมอะอันนี้พูดกันตรงๆเลยนะเมื่อกี้ผมไม่กล้าพูดกับพ่อ พ่อผมอะเขาชอบไปที่ไหนรู้ไหม ปอยเปต <laughs> ผมไม่กล้าหยอกไม่กล้าพูดกับพ่อไงผมจะกำลังมาคิดในใจแล้วพ่อเอาไว้ไปปอยเปตด้วยเดี๋ยวเขาด่าผมอีก <laughs> คือพ่อเขาชอบคือคนแก่นะครับเขาเล่นการพนันผมก็แต่ว่าที่นู่นมันเป็นถูกกฎหมายไงที่ปอยเปตอ่ะพ่อผมก็ชอบไปที่นู่นนะครับผมก็เลยจะฝึกอันเนี้ยให้พ่อเขานั่งไปนะครับคนแก่เนาะเขาอะไรที่สบายใจเขาก็ให้เขาทำไปนะครับคือจริงๆอ่ะผมอยากจะแซวพ่อผมละคือซื้อแค่นี้มาเมื่อกี้ผมแซวไปนิดนึงละบอกว่าไว้ให้พ่อไป รับด้วย <laughs> เป็นความสุขของคนแก่เนาะ
พ่อบอกไม่อย่างเร็วอ่ะ
พ่อบอกไม่
บอกไม่โคตรเร็วอ่ะ
พ่อบอกไม่ไหวเกิน
ไม่
โอเคนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับคือรถคันนี้ก็อาจจะให้ผมไว้ใช้ด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าผมมี
เราเดินทางไกล
ใช่ผมก็มีเดินทาง
ไปขอนแก่นกลับบ้าน
นานๆที่ได้ไปหามาลีนานๆที่ได้กลับบ้านที่ขอนแก่นนะครับก็น่าจะใช้คันนี้ไปแล้วเพราะว่ามีผมหยก
หลายคน
เปียกดิวไอ้ลังโอ้ย7 คน
ถ้าปกติมีเราสองคนถ้าปกติมีเราสองคนเราก็จะขึ้นเครื่องก็จบแล้ว
ญาติโคตรเยอะ
ใช่ไม่ผมไม่ค่อยขึ้นเครื่องผมจะไป BM มากกว่านะครับส่วน BM อ่ะไม่รู้ผมจะขายคันไหนนะแต่ว่าน่าจะขายคัน i8
ขายถูกๆ1 ล้านบาทโอ้โหคนอื่นบอกเพียบ
เฮ้ยมีคนมาขอซื้อ5 ล้านกว่าแล้วเนี่ย i8 อ่ะแต่ว่าผมยังรักมันอยู่นะเพราะว่ารถมันใช้ดีมากเนาะใช้ดีมาก
ใช่ มันก็เท่อะครับเท่ครับผม
มันเท่ แต่คันนี้มันก็จะดูไฮโซนิดนึงแต่ผมก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้หรอกโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมพาคุณพ่อเนี่ยไปเจิมรถแล้วก็พาท่าน
ไปวัด
ไปกินข้าวด้วยนะครับแล้วไปทำบุญโอเคนะครับทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามพี่มาถึงวันนี้นะครับให้พี่เนี่ยมีเงินซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นให้ทุกคนได้ดูนะครับแล้วก็ให้ทางคุณพ่อด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย